stream ใน YouTube อะผมส่งลิงก์เข้าไปให้แล้วอะ
อ๋อถ่าย stream ใน YouTube
แต่มันหลุดเมื่อกี้มันหลุด ทำไมถึงหลุดก็ไม่รู้
ตรงไหนอะบ้านเราอ่ะ
ลงในดี
บ้านเราก็ได้พี่เอ็ม
กันใจ กันไหน เธอที่ก้นลง สวัสดีครับอ่ะไป let's go เอาชุดเลยฉัน ระวัง
stream ค้างเลยอะ
เห็นหรือเปล่าใช่
บอกการเชื่อมต่อยอดเยี่ยมแต่ stream ค้าง
บ้าน ไป
สัตว์เอ้ยกูนึกว่าไม่มีคน เหี้ยเอ้ยผิดพลาดทางเทคนิคและป่วยจริง
อืมอืม
เหี้ยนึกว่าไม่มีคนเลยไม่ดิ่งไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออไอ้หยิบไปเลย
ไอ้บอลกูหลุดอ่ะ
เอามา
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้แล้วไปยิงอย่างนั้น
ก็เสียดายข้อง
ไอ
โคตรเสียดายเลย
โอ้ย
ยิงตัวใกล้วะ
เสียดายเลยแม่งย้อยก่อนไอ้สัตว์เอ้ย เป็นคนที่แม่งไม่ค่อยยิงด้วย
ใช่
ของดีโอ้
ใช่มีปืนไหม
ข้างบนมีอูซี่ ข้างบนห้องห้องกระจกขวา
อ้าว
มี Extend Mag อยู่ข้างล่างนะ แม็กดำของปืนในเนี้ย มันลงตรงไหนกันเนี่ย
เหรอ
ข้างบ้านกูกับบ้านแดง
ไอเอานี่ไหมเอาลูกซองไหม หรือเอา เอ เค แบ่งกระสุนกับพี่ก็ได้เอาไปแล้ว
บ้านนี้ข้างๆคนอ่ะ
บอลให้ให้กูไอ้นี่ให้ไหม
ยิงรอดดิ
งั้นกูต้องค้ำฝั่งนี้เดี๋ยว นะ
บ้านนี้ไหม
เขาไม่พีคเลยโอเค บ้านแดงนะสองชั้น บ้านแดงสองชั้นนะพี่เอ็ม
บ้านนี้สองตัวนะ
ปากเหลืองโอเค
ซูมซูมไป
โอเคล้มหนึ่งบอลมียาปะ
อืม
บ้านใกล้ปะ
บ้านบ้านบ้านก่อนบ้านแดงอ่ะ
มันชาร์จมึงปะ
ไม่ ไม่ชาร์จมันชุบมันอยู่
มามา
เอ็มมีกระสุนทองไหม
พี่มีร้อยห้าสิบ
ดาวอีกดาวอีกดาวอีก
บอลมันน็อกอยู่ชั้นล่างชั้นบน
ชั้นล่างชั้นล่าง
ด้านล่าง
อุ้ยอุ้ย ไอสัตว์มันอยู่ข้างสามตัวเลยข้างบน
โอ้โห
เดี๋ยว ต้องตามต้องตามต้องตาม
เจ็บ
ตรงนี้ล้มสองตรงนี้ล้มสอง
ต้องตาม
เจ็บ
สวยบอล เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ถ้าไม่ ถ้าไม่ตามไม่ได้
ตัวไหนอะ เจ็บเจ็บมากเจ็บมากขวา
ไหนวะ
สวย
สวยไอ้โอ้ย พระเอกพระเอกของงานนี้
ถ้าปืนไม่ใช่มีลูกนั่นน่ะ
จริงเหรอ
ทำไมอะมีแต่พ่อกับแม่
ได้ กระสุน เอ เค ก็ไม่มีมีแบบดีมาเจอปืนนี้ก่อน ที่ผมมีแค่ ปืนแมกนัมเลยนะ
อืมแมกนัม พูดแล้วหิวเลยถ้ามีแอลมอนด์นะแจ่ม
คนละแมกนัม
อ๋อ
เอ็ม พี ห้า นี่แม่งก๊อตจริงว่ะ
ไอพีห้าระยะใกล้ลั่นนั่นเออ
ระยะใกล้ไม่โคตรดี
โคตรโคตรก๊อตเลยอะ
โคตรดีเลย
มันรูดหัวแบบรืดปราดปืด
ตัว
เออ
ปราดอย่างเงี้ย
ตัวดีเลยระยะใกล้
พี่ไม่ได้ซูมเลยนะแบบ
ใช่
ยืนยิงเฉยๆเลยอะ
เล่นในอาเขตโคตรมันกูบอกให้ คนใช้แต่ปืนเหี้ยเนี่ยเอคงเอไอปืน
ดี ของดี
ปืนพวกแบบว่า แรงๆอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยไม่ได้แดกเลยแพ้เบ้ง
โอ้แพ้ เออ
ของดีเฮียเก็บไว้เถอะ
เฮียเฮียไม่มียาเลยตอนนี้เฮีย
เอาจักรยานปั่นจักรยานลาก
เอาป่ะชายเอาหนึ่งปะมีสองอัน
ขอบคุณครับพี่บอล ไปละปั่นจักรยานไปละ
ไปกันต่อวัยรุ่น
เฮ้ยถ้าเราเอาชิปมันมากดอ่ะ ชุบได้ป่าวะ
ไม่ได้พี่
เดี๋ยว
พูดไม่ได้เราคนละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อคืออ๋อคนละทีมชุบไม่ได้เหรอ
ทีมกัน
ไม่ไม่เอาคลิปมันไปทำลายเดี๋ยวมันเข้าเกมไม่ได้
หลับแล้วเหรอครับไม่ เขาง่วงมากอะนะ บอลเดี๋ยวฟาร์มบ้านใกล้ก่อนนะเดี๋ยวกูอยู่อยู่ในรถกูฝากด้วยเดี๋ยวกูเข้าไปหาลูกแป๊บนึง
อ่าได้ อืม อืม สลับที่นั่งเลยนะ
เออ
แบบละ
ฝุ่นเหรอ ฝุ่นในห้องเหรอ ชายเพิ่งดูด ห้องลูกเหรอ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องจัดการเรื่องฝุ่นในห้อง
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
เต็มตัวเลย
ดู
ไป
เห็นเมื่อกี้มีเสียงปืนแล้วก็พี่เอ็มเลือดลดนึกว่าพี่เอ็มโดน แม่งไม่เจอปืนเคาะเลยเฮีย
ไปบ้านนู้นบ้านนู้นบ้านนู้น ไปบ้านนู้น
เวียนไม่จักรยานเหรอ
ไปเจอกันบ้านนู้น
มาแล้วจ้า
บ้านนี้ยังไม่ฟัง แม็กดำเหลือเอาไหม ดำเหลือนะ
แม็กดำเหลือ
ไม่ได้หรอ
มาครับ
ไม่ใช่ไปกันละ
เฮ้ยไอ้เฮียถามจริงไม่เจอปืนเคาะเลย ผมมี เบรก ใช่ปะ
เฮ้ยไม่ใช่เบรก
บปปบป
ผมมี
บปป
ปอ ปอปลาก็พอละ
เอ้ย
ยาวขึ้นปอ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 อะไรวะเออ
เหมือนพวกติดอ่างอะ
บปปบปป
เออ
แม็กแม็กซ์ไนตรงนี้
มีสโคปจิ๋ว ไหม
อยู่ในรถกูใส่ไว้ให้แล้วข้างบนนี่ก็มีมีแท่งดำด้วย
โอ้แจ๋ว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 
Let's go วงก็ไปเล่นไหนนี่ไปนี่ก่อนไหม
เออ
ผมชนกันเลยเรา
ทำไมวงไปแล้วอะ
โอ้ไปนี่เลยไปนี่ดีกว่าปะ ไปนู่นเลย
เอาบอลวะโอ้โหบอลเก็บมาเต็มเลยวะ
ทีเด็ดทีเด็ด ทางแสงเขาเรียกทางแสง ไปไหนอาจารย์
ฟังเลยครับ
อ๋อ เนี่ยแถวนี้มีคนไหมเนี่ยลืมดูเลย
กลางวงมันก็จะเสียวหน่อยกลางวง มันก็จะเสียวเสียว
ไหน
ส่องก่อนเดี๋ยว เฮ้ย
เอ้ยอุ้ย
โอ้โห โคตรปราบเซียนเลยอ่ะ
อันนี้เรียกรถคว่ำคว่ำหรือรถหงาย
รถหงาย ไอ้เหี้ยเนินว่าควยอะแม่ง อีไอ้เพียมไปเอาอันนี้มา
อืม ต้องพูดว่าไม่มีคนนะไม่มีคน ไม่มีคนเข้าได้ไม่มีคน โอเค เออคำศักดิ์สิทธิ์นะ
ขาดท้ายสไนว่ะ
เฮ้ย ไอสไน จึ๊กจึ๊ก We are the champion เมื่อวานแฮร์รี่เคนนะ เขา
เบรก
อืมเห็นละ
ฉลองแชมป์นะ
เบรกเบรก เบรกเบรกเบรก
เอ้ยเบรกเบรกเบรก
ไม่เอาพี่ไม่เบรก
พูดเบรกไม่ถูกก็เอาใหม่เอาใหม่พูดใหม่
เบรกปากกระป๋องปืน อยากได้ปืนเคาะเขียวอะ
ไม่เสียงใครยิงเหรอ
คอมเพนคอมเพน
ใครเจอปืนเคาะเขียวไหม
มีคนโดดบ้านนี้นะ
ไม่มีอ่ะ บ้านไหนพี่ ไปเลยไหม
แล้วลงแล้ว
อุ้ยพี่เอ็ม
ถามจริงเหี้ยปืน เคาะ
มีคูณหกด้วยนะไอเอาปะ
เอาครับ
บ้านนี้เลยพี่
ให้พี่เอ็มเลยพี่ ผมแม่ง
อ้าวคูณหกหาย
ไม่มีปืนเขียว
อยู่นี่อยู่นี่พี่เอ็ม เอ่อวางแผนได้บอลวางแผน
เออ
เดี๋ยวไปวางแผนไงบอลแป๊บหนึ่งพี่
ยังรอนี่แหละ
รอนี่นะโอเค
เอาชัวร์เลยไปแล้วเอาชัวร์เลยก็รอนี่เลย
เดี๋ยวรอรอนี่นะ ไม่ไปไหนเลยนะเราจะอยู่ตรงนี้ คิดว่าคนน่าจะอยู่แบบตาม โอเคโอเคโอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วตามนั้นนะแผนตามนั้น
เสียงใคร เสียงใครหัวเราะเกะ
<laughs> ไว้
พี่เอ็มเราต้องจัดแล้วพี่
อยู่ในบ้านนั้นอ่ะ
เอา
แต่เนี่ยดีแล้ว
โอเคโอเค
เพราะถ้าเราไปตรงเขาเราจะโดนลุมมั่วเลยไม่ต้องไปอยู่เนี่ย
โอ้ย
อุ้ยมีคนดึงกันอยู่ที่ โฮชิงกิ
ตัวยะ
วางแผนวางแผน มีคนเรียกล่มมาไอ้ เห็นเครื่องบินปะ
อ่ะฮะ
ไม่มีใครเลยอยู่บนดูร่มอ่ะ
เรียกหลอกเปล่า
เออไม่มีคนเลยนั่นอ่ะ
เหมือนได้ยินเสียงรถเลย
เครื่องบินนะเปล่า ยิงใครกันเนาะ เราอยู่กลางวงแท้ๆอืมอยากอยากยิงกับเขาบ้างอุ้ยอุ้ยมันเลยภูมิ
แต่บ้าน
ภูมิเทพซ่าภูมิ
บ้านโบสหยาดนี่แม่งโคตรจั่วโคตรสวยเลยนะถ้าวงไปอ่ะ
ภูมิร่วงไปแล้ว <laughs> คิดถึงไหมอ่ะ ไหมไม่มาเลยไหมอ่ะ
ไม่ดู stream เหรอ
พี่ไม้พี่ไม้ดู stream บอกเขาไม่เท่าไหร่ในตี้นี้ว่า
นี่
ไก่ไหม
กูอยากเจอจริงๆไอ้ไอ้ยี่สิบสองคิวเนี่ยมึงไปยิงไก่ที่ไหนมาวะยิงบอทแน่เลย
นี่ เออ
ยิงบอทไอ้เหี้ยกูรู้อยู่แล้ว
เฮ้ยรอบนี้มีคนนะพี่ชาย
เดี๋ยวนี้มันยังมีบอทอยู่ใช่ป่าวะบอล
ล่มอ่ะ
มี แบบเจ้ไหมเล่นประมาณสิบห้าตัวกูว่า
รอบนี้ สามตัวนะเหมือนสามนะ
ให้มันลงให้มันลงตรงนี้เลยได้ป่ะ
สามหรือสี่วะ
อยากยิงแล้วเนี่ยคันไม้คันมือ
มันไม่ยอมโดดว่ะ
คันตูด มันอยู่ตรงไหนวะไอไอไอ
ลงนี่วะลงแถวเนี้ย ก็เลยไปอีก
อยู่ในบ้านไงพี่ชาย
อ๋อมันอยู่ในบ้านอ๋อ
ในบ้านมันยิงกับบนเขาหรือเปล่ามันยิงกับตรงนี้หรือเปล่า
อืม เออใช่
อืมอ๋อเหรองั้นเราไปยิงกันตรงนั้นไหม
เอ้า
เราก็จะโดนไอ้ตี้โพชิงกิยิง
เอ๊ะ นี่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 พี่ชาย นี่นี่ตีหลังนี่ดีกว่า
เนี่ยมันอยู่ตรงโพชิงกิเนี่ย
เสียงอยู่โคตรใกล้เลย
นี่ยังสวยเหมือนเดิม
อ้ามันต้องเข้าวง มันต้องเข้าวง วงต้องเข้า
แล้วบ้านมันจะไปเล่นไหน มันจะมาเล่นตรงนี้พี่
มันจะมาเต้นเล่นตรงเราใช่ปะ
เนี่ย เนี่ย มันจะมาเนี้ยมันจะมาเนี้ย
แต่มันเลาะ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 
ที่มันมีตี้ที่ใช้ปืนเก็บเสียงอยู่อะอยู่
ผู้สาวครับ
ถ้าอยากถ้าอยากฆ่ามันได้อะไปดักตรงนั้นสองคนตรงนี้สองคน
ตรงไหนวะ
ไหนดักดักตรงไหนบอลบอกดิ
จุดส้มอ่ะ
อ่า
ไอไอไอจะตาย
เหี้ยกูโดดไปสองนิดเดียวเอง เฮ้ยมันมันจะมันจะเข้ามานะ มันยิงผมเจ็บอะ
อยู่ในควันเนี้ย
นี่ว่ะตัวนี้
อ๋อ
โอ้มันโดนมันโดนข้างหลังยิงด้วย
เพราะ mark หนึ่งมีใช่ปะ
วิ่งแล้ว
ไอ้มีข้างหลังยิง
ตรงไหนวะ
มักผม
มุมผมเซฟมาก
พี่เอ็มดูไว้แล้วกันนะผม
ดูอยู่ดูอยู่
ดูขวาให้
ๆไอ้เหี้ยหลังแม่งยิง
ใช่พี่บอกแล้วอย่าขึ้นสูง
มีรถจะมาทิ่มเด้อ
มันทิ่มละ
เฮ้ยมันมีรถอันนี้ด้วยวะ
มีรถมีรถอีกคันหนึ่งไปตรงมาน้ำเงินน่ะ
ที่เหมือนได้ยินเสียงรถถังเลย
เข้าบ้านละ รถถังฝั่งไหน
อยู่อยู่นี่อยู่นี่
ขอหาหมวกก่อน
หลังหิน mark น้ำเงินนะ
แถวนั้นมีหมวกสองไหมพี่
รถถังมั้งน่ะใช่ มีรถรถมาเสริมตีตีมัน
นี่ลูกซองลูกซอง
เราต้องรอเคลียร์ข้างหลังใช่ไหม
ใช่
โห
เนี่ยไอ้ตี้เนี่ย อันนี้คือตีรถถังปะ
ตีรถถังตีรถถัง ที่เห็นคือสามตัวนะ
สามสามอะไรตัวอะไรตัว
ตรงไหนยิงพี่บอลอะ
ตรงไอ้หลุมรถถังอะมักจุดส้มอะ เอาละไอ้เหี้ยทีนี้ ต้องเต้นตรงเนี้ย
เออเออเออแต่ว่า
มักส้ม
เรายังเข้าไม่ได้เราต้องเคลียร์ให้หมดอะ
ต้องต้องเออต้องข้าง
มาร์มาร์น้ำเงินยังอยู่นะ
ต้อง
ต้องรอต้องรอก่อน
รถถังจะเข้าบ้านป่ะ
ไม่ไม่มันเลยมันเลย
ตีเราต้องดากุนอฟหมดเลยดีกว่า
กูไม่มีปืนอื่นนี่กูไม่อยากเล่นแล้วกูน้อง
เราดากุนอฟหมดเลยเหรอ
ไม่มีปืนอื่นแล้ว
ตรงนี้มีคนนะระวังนะมาส้มนะ มันออกแล้ว ไอ้มันออกแล้วออกได้ รถมีคันเดียวที่ต้องออกให้หมดนะ
ไปเลย
ผมมีรถอยู่
บอลไป
อ๋อมีอยู่ใช่ปะ
ผมมี buggy อยู่
อ้าว
เฮ้ยใจเย็น
ไอเขา
ช่วยช่วยตั้งแต่
เริ่ม
ตรงม้า
เริ่มเลย
เริ่มเริ่มต้นก็เสียวแล้ว
ผมอะ ม้าเขียวมีคนนะมีทั้งตี้เลย
เอานี่เนี่ยลงลงซ้ายลงซ้าย
ลงมาร์กเหลืองใช่ไหม
เออเนี่ยลงเนี่ยลงเนี่ยเออเนี่ย
นี่เนินนี้เนินนี้ข้างหน้าเนี่ย สวยเลย
จังหวะนี้แหละ timing นี่แหละกูชอบ
เพียมระวังขวายิง
โอ้ยข้างข้างโอ้
ขวาล่างขวาล่างขวาล่างไอ้
โห แค่สัตว์เอ้ย
โอ้โหยังยิงโดนหัวอีกเจ็บแล้วเจ็บหนักแล้วอยู่ในสโมก
ขวาล่าง
ดึงเลยไอ้มันดึงเพื่อน มาแล้ว
โอ
สวยหม้ดหมดหมดหมดพี่บอลก่อน
ย
โอ้ยเกือบแล้ว
เดี๋ยวไอเล่นนะเดี๋ยวพี่ชูเอง
ไอ้เหี้ยผมมาช้าไป เฮ้ย เหี้ยอยู่ใกล้แล้ว มันอยู่ใกล้แล้วนะ
อืม
มันอยู่เขาเนินหน้าเรานี่ประมาณเนี้ย ใกล้ๆเลย ลงล่างก่อนพี่ เดี๋ยว option ไม่มีแล้วว่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บซ้ายเจ็บ ดึงได้ดึงได้ดึงได้ โอ้ยิงเกาะหมวกแตกหมดเลย
บอลดึงก่อนพี่
วิ่งซ้ายวิ่งซ้าย
ที่เนินหน้าผมละ ขวามีนะขวามีขวา
โอ้ยซ้ายใกล้ก็มี
ซ้ายพี่ชายซ้ายใกล้มี
ไม่โดนครับ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยระแวงขวาขวาแม่งก็มี เสียดายว่ะ
ตั้งเป้าถูกแต่ไม่โดนซะอย่างนั้น นี่ไงนี่ไง วิชาฟันดาบ
เดือดเดือดอยู่ สองแคนนี่มีประโยชน์
มีประโยชน์จริงๆ
ได้ร้อยห้าสิบบาท ได้เยอะเหลือเกิน
อืม มีประโยชน์จริงๆ
ไปไม่ได้กด
พี่เอ็มพี่เอ็มพี่เอ็มลุกไปทำกับข้าวแป๊บนึง
เยี่ยม โอ้เวลาเนี่ยนะทำกับข้าว
ใช่ทำกับข้าว พี่เอ็มทำกับข้าวอยู่